หนักหนักแล้วพ่อหนักแล้ว
นะ
แล้วนะ โดนบีบ
ไม่นกเองอ่ะ
เอาที่ให้นกด้วยก็ได้นะไป
ค่ะ
เอาให้นกด้วยก็ได้
อ่ะตักให้ปลาด้วยลูก โอ้ยช้อน
มาซื้อมาเลย
โอ้สองอย่างไงล่ะ โอ้
อืม
อืมอืม
เฮ้ยมัน
ที่รักพี่ว่าเดี๋ยวเอาเลนมาที่พี่ดีกว่า ถ้ามีเลนซูมนี้ก็จะเจ๋งจ้าบเลย
อยากขึ้นมา ไม่อยากขึ้นมานะแม่มันขึ้นไม่ได้
เริ่มอยากขึ้นมาหาป้องเหรอ
อ้าวแต่มันใจดีมากอ่ะ
เหรอแล้วตัวไอ้ที่ป้องไปขัดเต่าอ่ะ
ตาด้วย
ใจดีไหม
ใจดีแต่ใจดีมากนะ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
นะแล้วป้องชอบไหม
แต่ชอบแต่ที่อื่นจะมีหัวร้ายมาก
อืม เหรอที่อื่นก็โหดร้ายเหรอ
ใช่แล้วที่ตรง ที่ ตรงเรือ ตรงข้ามเรือแล้วก็ขัดกระดองเต่า
อืมใช่
เอาเลย
บายแบทแมนแบดบอย
แบดบอย
แบดบอย คนละแบดนะ
เดี๋ยว
อ้าว
โอ้โห ที่หาย
รวมกันใหญ่เลย บาด้วย ไม่เห็นปลาด้วย
เออ เอ๊ะมันหน้ามันมืดถอยไปหน่อย อุ้ยเขาไม่ตรงเขาไม่ตรง เขากวางไม่ตรง
โอ้เขาใหญ่มากกวางลินเดียหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ย เอ้า
เออ
แล้วซานต้าแล้วลูก ซานต้ามาไหมซานต้า
มาเนี่ย
ซาน
เอียนทำแบบนี้มาตักทำแบบนี้
เหรอ เหรอ
ได้เลยเปลี่ยนท่า เอาดิเอาดิดิ เอาดิมีหลายท่ามีหลายท่า เอาเลยเอาเลยเฮ้ยสวยสวย โอ้ยหล่อเลย
แม่เข้ามาให้
ขอดูดาวหน่อย
ข้างไหนมี
ข้างซ้ายมีดาว อ้าวไม่มีเหรอ
เอ๊ะ
ไหนขอดูหน่อยแบมือ ไหนแบมือดาวไหนแบมือดาวแบอย่างงี้ เอ้ยมอง
อยากให้ตูดดาวยื่นแบบ
มองไม่เห็นนะ
ตูดดาวเท่า